สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูมะระ มะระขี้นก นี่ดอกเหลืองๆ เห็นไหมครับ ดอกเหลืองๆ นี่ยอดของเขานะครับ ก็เลื้อยไปนะครับ เลื้อยเลื้อยเลื้อย อันนี้ยังไม่มีลูกนะครับ ทำไมถึงเรียกมะระขี้นก ไปดูบทความความรู้กันครับ นำมาแบ่งปันนะครับ มะระขี้นกเป็นผักพื้นบ้านที่ขึ้นได้ทั่วไป ปลูก ลูกเล็ก รูปร่างคล้ายกระสวย ผิวเปลือกขรุขระ และมีปุ่มยื่นออกมา ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อแก่จะมีสีเหลืองอมแดง ปลายผลจะแตกเป็นสามแฉก นกชอบมาจิกกินทั้งผลและเมล็ด แล้วก็ถ่ายเมล็ดไว้ตามที่ต่างๆ จึงเรียกกันว่ามะระขี้นกนะครับทุกคน นี่นำมาฝากนะครับ สวัสดีครับ